ณ ป่าแห่งหนึ่ง นกอินทรีตัวหนึ่งบินโฉบลงมาจากผาสูง และหิ้วเอาลูกกระต่ายไป อีกาเฝ้าแต่มองภาพดังกล่าวด้วยความอิจฉาวันแล้ววันเล่า มันอยากจะเลียนแบบนกอินทรีบ้าง จึงได้เดินทางไปหานกอินทรีและขอร้องให้นกอินทรีช่วยสอนวิชาบินให้มันด้วย ท่านพระยานกอินทรีข้าเห็นว่าท่านจับลูกกระต่ายแล้วบินไป ข้ารู้สึกอิจฉาท่านเป็นอย่างมาก ได้โปรดสอนให้ข้าได้เก่งกาจด้วยเถิด อีกาขอร้อง <laughs> เจ้าอยากเป็นเหมือนข้านั่นหรือ ได้สิ อย่างนั้นเจ้าต้องพิสูจน์ให้ข้าได้เห็นเสียก่อนนะว่าเจ้าจะทำได้ นกอินทรีพูด ได้สิ แล้วท่านจะให้ข้าทำอะไรหรือ ข้ายินดีที่จะพิสูจน์ให้ท่านได้ดูทุกอย่างเลย อีกาพูดด้วยความดีใจที่นกอินทรีรับมันเป็นลูกศิษย์ โอเค งั้นเจ้าไปนำกระต่ายลูกตัวเล็กๆมาให้ข้า ถ้าเจ้านำมาได้ข้าจะรับเจ้าเป็นลูกศิษย์และจะสอนวิชาล่าเนื้อให้กับเจ้า นกอินทรีพูด ดังนั้นอีกาได้ยินจึงไม่รอช้า รีบบินกลับไปยังที่กระต่ายอาศัยอยู่ มันไม่รอช้าบินโฉบลงไปหมายจะจับลูกกระต่ายเหมือนที่นกอินทรีทำ แต่อุ้งเล็บของมันดันไปพันเข้ากับขนแกะ ซึ่งวิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆในขณะนั้น มันพยายามกระพือปีกเพื่อให้ตัวเองเป็นอิสระแต่ก็ไม่ได้ผล จนกระทั่งคนเลี้ยงแกะมองเห็นเหตุการณ์ จึงได้วิ่งมาจับมันไป พลางพูดว่า อาหารค่ำของข้าแหละวันนี้ คงไม่ต้องไปหาให้ลำบากหรอก ฮ่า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  คติธรรมเตือนใจ ผู้ที่พยายามทำตัวเองให้เท่าเทียมกับผู้อื่น ด้วยการกระทำการลอกเลียนแบบนั้น ไม่เพียงแต่จะทำให้ตัวเองได้รับความเดือดร้อนเท่านั้น แต่ยังจะได้รับการหัวเราะเยาะจากผู้ที่พบเห็นอีกด้วย